ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ช่วงนี้ที่บ้าน ผู้สูงอายุไม่อยู่นะครับ ก็ใช้ไฟ ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ไฟจาก solar เซลล์เหลือเยอะนะครับ ชุดนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ เป็นแผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ แล้วก็แผงมือสอง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ชุดนี้ปกติใช้กับทีวี พัดลม แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผู้สูงอายุที่บ้านไม่อยู่นะทีวีก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยไฟเหลือนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้ก็เลยจะมา มา ให้ดูนะครับว่าถ้าไฟเหลือเนี่ยเรา สามารถเอาไปทำอะไรได้ที่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ อ่าก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ ใช้โหลดอยู่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ อ่าตอนอันนี้คือ ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ที่ใช้เป็น เอ ซี ออกไปนะครับ ส่วนที่ผลิตได้จาก solar เซลล์ตอนนี้ชุดนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้เป็นแผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ จริงๆไอ้ตัวเหลืองเนี่ยเหมือนมันวัตต์มันขึ้นต่ำกว่าปกตินะ ผมเคยวัดแอมป์เทียบครับ ถ้าปกติมัน มันจะโชว์ต่ำกว่าปกติหน่อยนะครับ ก็จริงๆมันน่าจะประมาณเกือบสองร้อยวัตต์นะครับ อันนี้ตัวข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นแผงมือสองนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้อยู่ประมาณเก้าสิบสองวัตต์นะครับ อ่าแล้วก็จ่ายโหลดอยู่ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ที่ดูก็คือผลิตได้มากกว่านะครับ ผลิตได้มากกว่าใช้นะครับ ก็ที่เหลือมันก็จะเก็บเข้าไปในแบตนะครับ อ่าก็ ช่วงนี้ไฟเหลือนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยใครที่มีแผงเยอะๆนะครับ ก็สามารถจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ ไฟมันไม่ได้ใช้จริงๆถ้าแบตมันก็เต็มแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยถ้าปล่อยไปเนี่ย มันก็ล้นแบตเปล่าๆนะครับ ก็เอาไฟที่เหลือเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นเป็นรายได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เราไปใช้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับ ก็ โหลดที่ใช้ไฟเมื่อกี้หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็เลี้ยงเราเตอร์หนึ่งตัวนะครับ กับคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าปกติเนี่ยมันจะไม่ได้กินไฟเยอะขนาดนี้มันก็กินไฟอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเราเปิดธรรมดาดูหนังฟังเพลงไม่ได้ทำอะไรหนักๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้งานค่อนข้างหนักเนื่องจากว่า เราใช้พลังงานเนี่ยมาในการขุด เหรียญ Ethereum นะครับ เหรียญ crypto นะครับ ที่เห็นหน้าจอตรงนี้เป็นโปรแกรมขุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราได้เหรียญ เป็นเหรียญ crypto ออกมานะครับ แล้วก็ บางคนอาจจะ ไม่ อาจจะมองเหรียญดิจิตอลอะไรพวกนี้มันดูแบบเป็นของหลอกลวงอะไรประมาณนี้แต่ว่า จริงๆถ้าถ้าถ้า เอาว่าถ้าไม่สนไม่ไม่ไม่เชื่อถือมันนะครับก็ขุดมาได้ก็ขายไปนะครับก็อย่างน้อยแล้วก็ได้ cash out ออกมาเป็นเงินสดอันเนี้ยถ้าถ้าถ้ายินดีพอใจกับการถือเงินสดนะครับก็ได้สุดท้ายมันก็ได้ได้รายได้อยู่ดีนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดู <coughs> สิ่งที่จำจำเป็นต้องมีนะครับในการที่จะ เอาพลังงานที่เหลือเนี่ยของเรานะครับมามาขุดเนี่ย ถ้าใครมี solar เซลล์แล้วเนี่ยมันก็ง่ายนะครับถ้ามีพลังงานเหลืออยู่แล้วเหลือใช้เนี่ยเหลือๆนะครับ ที่ต้องมีเพิ่มก็คือมีคอมพิวเตอร์นะครับกับ การ์ดจอนะครับที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยยิ่งดีนะครับเพราะว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันกินไฟน้อยนะครับแล้วก็ เทียบการกินไฟกับ งานที่ได้เนี่ย การประมวลผลมันเนี่ยได้สูงนะครับแล้วก็กินไฟน้อยนะครับถ้าพวกนี้จะขุดได้กำไรดีนะครับอย่างของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นการ์ดจอใหม่นะเป็นการ์ดจอเก่านะครับ เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับก็เป็น อดีตเคยแรงมันก็มีตัวแรงๆกว่ามันเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ประหยัดไฟกว่ามันก็มีนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ก็ขุดก็กำไรนะครับ วิธีการดูกำไรนะครับมาดูที่ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับตรงนี้เราสามารถจะคำนวณได้นะครับว่า เรามีการ์ดจอตัวไหน ถ้าเราขุดไปแล้วเนี่ย เราจะได้รายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆเลยก็ใส่ค่าไฟของเราไปก่อนจริงๆถ้าใครใช้ solar เซลล์เนี่ยตรงนี้ มันฟรีอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมผมผมเปรียบเทียบให้ดูนะสมมติ ถ้าเราใช้ สมมติถ้าถ้าไม่ได้ใช้ solar เซลล์เนี่ย คนไม่ใช้ solar เซลล์เขาก็ยังขุดกันเลยครับ และช่วงเนี้ย การ์ดจอมันจะหาค่อนข้างลำบากเพราะว่า มันขาดตลาดเพราะคนเอามาใช้อย่างนี้กันนะครับ ก็พวกเล่นเกมเขาก็จะบ่นๆหน่อยเพราะว่าไม่มีการ์ดจอเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะว่า อันนี้เดี๋ยวผมแปลให้เป็น ที เอช บาทนะครับแล้วก็ ค่าไฟต่อเดือนนะครับของบ้านเราเนี่ยประมาณ หน่วยละ สี่จุดห้า บาทอ่ะประมาณนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะผมเอาการ์ดจอผมนะ <coughs> เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ จี ที เอ็กซ์ มันมีหลายรุ่นนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์อันนี้เป็นที่ผมใช้อยู่นะครับ คำนวณออกมา เราจะได้รายได้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อหนึ่งวันนะครับ ไม่รวมค่าไฟนะไม่หักค่าไฟนะถ้าใครใช้ solar เซลล์แล้วเนี่ยก็เป็นรายได้ค่อนข้างจะเน็ตๆเลยนะครับถ้า เอาเอาว่าถ้าไฟมันเหลือใช้นะ แต่ว่าปกติเนี่ยถ้ากลางกลางคืนด้วยมันอาจจะไม่ไหวนะครับ อ่าก็อันนี้เป็นรายได้คือเปิดทิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง วันนะครับ อ่าถ้าไปเทียบกับ ขายไฟเนี่ย ขายไฟคืนการไฟฟ้านะครับที่เขาเสนอมาเนี่ย ได้ยูนิตละประมาณ บาทกว่าถึงสองบาทนะครับ อันนั้นน่ะถ้าเราขายไฟเนี่ย เอ่ออันนี้นี่นี่ อันนี้มันมีบอกด้วยนะครับหนึ่งวันเนี่ย เราใช้ค่าไฟเนี่ยประมาณสิบสองบาทนะครับอันนี้ที่ค่าไฟที่ หน่วยละสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่าเราได้รายได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทต่อวันนะครับ แล้วก็หักมาเป็นกำไรเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าอ้าวถ้าเราไม่ไม่ขุดนะ เราไปเซ็นสัญญาขายไฟให้การไฟฟ้านะครับ เราจะได้รายได้เนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยก็คือได้ประมาณหกบาทนะครับต่อวันนะครับเพราะว่าเนี้ยหน่วยหน่วยละสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับแต่ถ้าเราขายคืนเนี่ยเราจะได้ ขายได้หน่วยละประมาณสองบาทอ่าประมาณนะก็จะได้ประมาณหกบาทนะครับก็จะเห็นว่าไอ้เนี่ย ถ้าเรามีพลังงานเหลือจริงๆเนี่ยเราเอามาทำแบบนี้ดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูการ์ดจอรุ่นใหม่ๆกันบ้างนะครับอันนี้ของผมเนี่ยมันรุ่นเก่าแล้ว สองสาม ปีแล้วนะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์ อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ อ่าถ้าเป็นพวกเนี้ย สามศูนย์เก้าศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ มาดูรายได้กันนะครับ อ่าได้ต่อวันเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ อันนี้หักค่าไฟแล้วนะ นะครับก็คือรายได้เนี่ย อินคัมทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสิบ บาทนะครับหักค่าไฟสามสิบสอง บาทนะครับ ได้กำไรอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะที่ช่วงวันช่วงวันนี้นะเพราะว่าราคามันมีขึ้นมีลงนะครับ <coughs> อันนี้เป็นการ์ดจอตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู การ์ดจอเก่าๆมั้งนะ อ่าอย่างตัวนี้อ่ะหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย ก็เป็น อ่าได้ประมาณยี่สิบ บาทนะครับ อ่าก็ไม่เยอะนะแต่ก็ก็ก็ดีกว่า ดีกว่าขายไฟให้การไฟฟ้านะครับ <laughs> ใช้ไฟประมาณเจ็ดบาทนะครับ ได้รายได้อยู่ยี่สิบเจ็ดบาท ก็กำไรยี่สิบบาทนะครับอ่านี้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เป็นการ์ดจอ ไม่แรงมากกลางๆนะครับ อ่าลองไปดูค่า เอ เอ็ม ดี บ้าง อ่าใครมี ซี พี ยู แรงๆก็มาขุดได้นะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ไอ เก้า แล้วกันเนาะเอาลง ไอ เก้า ดู <coughs> อ่ะ ไอเก้าได้เก้าบาท ค่าไฟสิบสามบาท ขาดทุนนะ <laughs> อ่าอันนี้ไม่คุ้มนะครับ ก็อันนี้ถ้าอันนี้ ก็ยังดีกว่าขายไฟให้การไฟฟ้านะ ถ้าขายไฟให้การไฟฟ้าเนี่ย เราจะได้ประมาณเจ็ดบาท อันนี้เราได้เก้าบาทนะครับ อ่า อ่าอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใครมีเครื่อง เอ ซิก เนี่ยยิ่งยิ่งกำไรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ช่วงนี้มันแพงไปหมดเลยนะครับ ทั้งการ์ดจอทั้งเครื่อง เอ ซิก แพงเพราะว่า คนมีเงินเขาก็ซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อไปทำไอ้นี่นั่นแหละ นะครับ แต่ว่าเรามีไฟฟรีอยู่แล้วนะครับ เราก็มาทำนี่ได้ ถ้าเรามีพอจะมี การ์ดจอที่แรงๆนิดนึงนะ ลองลองเดี๋ยวเราให้ดูการ์ดจอที่ไม่แรงมั่ง อ่ามันก็ อ่าลอง เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ โหต้องแปดกิกนะ อ่าลองดูสี่กิกนะ อ่าสี่หกศูนย์ อ่าก็ได้สิบสามบาทนะครับ อ่าก็ ก็ยังดีกว่า ขายไฟคืนนะ ครับถ้าขายไฟคืนเราจะได้ประมาณสี่บาทนะครับ ก็ค่าไฟจริงประมาณแปดบาทแต่ถ้าเรามาขุดอันนี้ถ้าไฟเราเหลือนะเราก็ได้สิบสามบาทนะครับต่อวันนะครับ อ่าโอเค อ่าทีนี้วิธีการทำนะครับ อ่า อ่าเรามีแผง solar เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามี ไฟเหลือใช้เนี่ยแล้วนะครับ เรามีการ์ดจอมีคอมพิวเตอร์แล้วนะครับอ่าเรามาลองคิดคำนวณนะครับ เวลาขุดเนี่ยมันมีสองแบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ยคือเราขุด โดยเราขุดกับพูนะครับคือเราเอาแรงของเราเนี่ย เข้าไป รวมช่วยๆกับคนอื่นเขาขุดนะครับพอมันขุดได้มาเนี่ยมันก็จะมาแบ่งกันนะครับอ่าพวกนี้ก็จะมีหลายพูนะครับอย่างของผมใช้ของ Nano Pool อยู่นะครับ Nano Pool อ่า อันนี้เป็น eth นะครับจริงๆมันขุดได้หลายเหรียญนะแต่ว่าที่เขานิยมกันก็จะขุด eth นะครับ อ่าอันนี้คือเรา เข้าไปร่วมขุดกับเขานะครับแบบแรกนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยเข้ามาช่วยกันขุดนะมันก็จะได้แรงแรงขุดเยอะนะครับพอขุดได้มาปุ๊บก็จะมาแบ่งกันตามแชร์นะครับไอ้เวลามันแบ่งกันเนี่ยมันแบ่งกันตามเนี้ยเนี่ยเราเราดูตรงนี้นะครับ hash rate ของเราเนี่ยยี่สิบสาม เมกะ hash นะครับถ้ายิ่ง hash rate เยอะเนี่ยเราก็จะได้ ได้ส่วนแบ่งเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนเราลงแรงไปเยอะนะครับ อันนี้คือแบบแรกคือ อ่าขุดแบบ ขุดกับพูนะครับอ่าแบบที่สองนะครับแบบที่สองเป็นอันนี้ <coughs> อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ไปขุดตรงแต่ว่าเราขายแรงนะครับอันนี้เป็นของ สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบขุดกับพูเนี่ยเราขุดเหรียญอะไรเราก็จะได้เหรียญอันนั้นนะอย่างผมขุด eth อยู่นะครับเราก็จะได้ eth ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าอีกแบบนึงเนี่ยเป็นขายแรงเนี่ย ก็อันนี้อาจจะ อาจจะง่ายกว่าหน่อยนะ แต่ว่า ผมเคยใช้แล้วประสบการณ์ผมไม่ค่อยดีก็เลย ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เป็นเป็นการขายแรงให้ NiceHash นะครับ ก็จะมีคนซื้อแรงขุดของเราไปเนี่ย และสุดท้ายเราจะได้มาเป็น Bitcoin นะครับ ซึ่งมูลค่าออกมาเนี่ยมันก็จะพอๆกันแหละ จริงๆขุดแล้วขุดตรงอ่ะ น่าจะได้เยอะกว่านะครับ <coughs> อ่าวันนี้ก็เลยจะมา แนะนำวิธีการขุดตรงแล้วกันนะครับ อ่าอย่างก็ อ่าเรามี solar เซลล์เรียบร้อยแล้ว มีพลังงานเหลือแล้วนะครับ มี คอมพิวเตอร์แล้ว มีการ์ดจอแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องมี Exchange นะครับ เพราะว่าเราขุดมาได้แล้วเนี่ย เวลาเราจะเอาเงินออกเนี่ย ต้องเอาออกทาง Exchange นะครับ เพราะว่าเราต้องเอา eth เนี่ย ไปขายนะครับ จะไปแปลงเป็น Bitcoin หรือจะแปลงเป็นเงินบาทอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องอาศัย Exchange นะครับ อ่าก็ตอนนี้ในไทยก็มีหลายเจ้านะครับ แต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เป็น Bitkub นะครับ อ่าอันนี้เป็น Bitkub นะครับ ก็ถ้าต้องสมัครนะครับ แล้วก็ต้องมี Account นะครับ พอสมัครปุ๊บนะครับ <coughs> อ่า Bitcoin ขึ้นสูงมากเลยนะวันนี้ อ่าเราก็จะมี wallet นะครับ เดี๋ยวไปดู wallet นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ของเราแหละครับ อ่าเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ของเราก็จะมีหลายเหรียญนะครับ อ่าก็ <coughs> ทีนี้เหรียญที่เราขุดเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ Ethereum นะครับ ถ้าใครใช้การ์ดจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Ethereum นะครับ อ่าแล้วก็เวลาจะเอาเงินเข้าเนี่ย สมมติเราขุดมาได้ขุดขุดขุดแล้วนะครับ เราจะเอา Ethereum เข้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาที่ deposit นะครับ มาตรงนี้ อาจะเห็นว่ามันจะมี address อยู่นะครับ มีเป็นที่อยู่นะครับ คือเราต้องส่ง Ethereum เนี่ยมาเข้ามาเข้าที่ exchange นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า อ่าตรงนี้เป็นเป็นขั้นตอนการเอาเงินออกนะครับ แต่ว่าเวลาขุดเนี่ย ก็ต้องมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ อ่ามาตรง อ่ามาในส่วนของอันนี้เป็น pool นะครับ เดี๋ยวดูให้ดู ตัวโปรแกรมนะครับ ต้องโหลดโปรแกรมขุดมาด้วยนะครับ อ่ามาที่ อ่าจะเห็นว่ามี miner อยู่ครับ มีอยู่ สอง ตัวนะครับ มี Nanominer นะครับ Phoenix Miner นะครับ สำหรับ คนใช้การ์ดจอนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Nanominer อยู่นะครับ ก็ถ้าถ้าโหลดมาปุ๊บเนี่ยโหลดมาแล้วนะครับ ก็มาแตกลงนะครับ มันจะเป็น เอ่อจะเป็นโปรแกรมขุดนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้แหละ หน้าตามันไม่มีอะไรนะครับ อ่าทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ต้องเข้าไปใน config file นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยน wallet address ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับ wallet ของ exchange เราที่ที่เราจะรับ eth เข้ามานะครับเนี่ยเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ อะไรเนี่ยนะ แปด ดี สี่ นะครับ อ่ามาเปลี่ยนตรงนี้นะไฟล์ config นะครับ เพราะว่าเวลาเราขุดใส่ pool เสร็จแล้วเนี่ย พอยอดเงินมันครบตามกำหนดเนี่ย มันก็จะตัดยอดมาเข้า <coughs> กระเป๋าเรานะครับใน อ่าใน Exchange เรานะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ครบยอดนะอ่าตอนนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูนะขุดได้ เนี่ยตอนนี้อันนี้เป็นยอดนะครับที่ขึ้นนะครับเป็นยอดที่เราขุดได้นะครับตอนนี้ได้อยู่ยอดประมาณ ห้าจุดสี่ห้า เหรียญนะครับก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าก็ เดี๋ยวเวลา การตัดยอดของมันเนี่ย <coughs> เอ่อมันมันมันเซตได้นะครับอันเนี้ยการตัดยอดนะครับ เนี่ยตรงนี้มันเรามาเซตตรงนี้นะครับว่าถ้า อ่าถ้าตัดยอดต่ำสุดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า Ethereum นะครับ อ่า ตอนนี้ผมยังเซตเป็น ศูนย์จุดสอง อยู่เลยก็มาเซตตรงนี้ได้นะครับว่า พอเราขุดครบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปุ๊บนะครับ เนี่ยตอนนี้ ศูนย์จุดสอง ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับครบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปุ๊บมันก็จะตัดยอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไปเข้า Exchange เราตรงนี้นะครับทีนี้เราจะขายเราจะอะไรก็ มาที่ Market นะครับแล้วก็มาดู Ethereum อ่านะครับเนี่ยราคามันตอนนี้หนึ่ง Ethereum เท่ากับ หกหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ก็มาขายตรงนี้ถ้าใครเล่นหุ้นก็ขาย ก็ก็ขายไปนะครับก็ก็ได้เงินมาแล้วก็ถอนเข้าเข้าธนาคารไป อะไรประมาณนี้ก็ ก็ได้นะครับก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ วางแผง solarเซลล์ไว้เยอะๆแล้วไฟมันเหลือจริงๆนะครับก็ เอามาสร้างรายได้ตรงนี้นะครับก็ได้รายได้ดีกว่าขายไฟคืนไฟฟ้าเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคก็ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรก็ ก็คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับก็ จริงๆผมเพิ่งกลับมาขุดนะเพราะว่าสมัยก่อนผมก็ขุดอยู่แล้วก็ มันมีช่วงนึงที่ราคามันตกไปเยอะๆนะครับก็เลยขายอุปกรณ์ไปไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ใบเดียวนะครับเหลือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่นะครับ อ่าก็เลยเอากลับมาขุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพราะว่าไฟเหลือด้วยช่วงนี้นะครับแล้วก็รายได้มันค่อนข้างดีด้วยนะครับเมื่อก่อนช่วงที่มันรายได้แย่ๆเนี่ย วันหนึ่งได้ไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ได้วันละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ อ่ะโอเคก็คลิปนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ